กัดปุ๊บเนี่ยถ้างัดสวนได้มั่นใจว่ากัดโดนก็งัดสวนได้เลยนะครับ ติดแน่นอนครับ ปลาช่อนนาครับ ดูไซส์มัน อ๋อเต็มปากเต็มคำเลย น้ำนามันขึ้นใหม่นะครับเป็น แต้มแรกครับผม ปล่อยนะ โอเคตากล้องบอกให้ปล่อยนะครับ ตัวมันไม่โต
ช่อนนาปีอะไรปี65
นาน้ำท่วมปี65โอเค S2 นะครับผมไปปล่อยก่อน ตัวมันน้อย โอเคนี่ต่อครับผม S2 ยังใช้ได้ผลดีนะครับ อยู่แล้วตัวนี้ หลุดไหมเนี่ย อ๋อไม่หลุดด้วย โอ้ตัวนี้ไซส์ใช้ได้อุ้ยตัวเท่ากัน <laughs> นี่ครับ <coughs> แต้มที่2นะครับเนี่ยไซส์ปลาก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โคราชา S2 นะครับผม ก็ยังใช้ได้ผลดีนะฮะ กับปลาช่อน โอเคฝากไว้ด้วยครับผมกับนาน้ำท่วมขึ้นใหม่นะครับนา น้ำท่วมปี65นะ นี่ ไซส์ใช้ได้เลยครับผมอุ้ยไซส์เล็กไซส์ป๊อก เดี๋ยวก็ปล่อยมันไปเหมือนเดิมเนาะ โอเค โคราชา S2 โอเค เดี๋ยวปล่อยมันไปครับ ไม่ชันมาก ปล่อยมันไป โอเคฝากไว้ด้วยครับผม โคราชา S2 นะโอเค ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ จะลงมาทำไมอ่ะ แค่เห็นมันปลาเห็นไหม
เห็น
ไซส์เดียวกันหมดเลย ปลาช่อนนานะครับผม แต้มที่3แล้วครับ กัดตินมินนิดเดียวครับ นี่ กบยางเอสทู นะครับผม กับปลาช่อน ไซส์ก็ไม่โตครับเดี๋ยวก็ปล่อยมันไปนะเหมือนเดิม ก็ลองมาสำรวจหมายนาน้ำท่วมดูนะครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ รีบหาเหยื่อไว้ตีปลากันนะครับผม โครยา S2 ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ลองดู โอเคครับ สุดยอดครับเดี๋ยวปล่อยมันไป ปล่อยมันไปไหน ตรงนี้นะ โอเค ฝากไปด้วยครับผม โคราชา S2 นะ ยังใช้ได้ผลดีนะครับผม ลุยต่อครับ มีตัวใหญ่ไม่อยู่ตรงนี้
หลุด หลุดไหม
ไม่หลุด
เร็วดิจะลงน้ำแล้ว
ไม่ลงมันเต็มปากอยู่ ก็ยังมีตัวใหญ่มารออยู่ตรงนี้ ตัวนี้ไซส์ใช้ได้เลยครับ แต่จะเอาไหม
เอา
เอา
ป้าคนนั้นเอาปะ
ไซส์พอได้เลยนะครับผม กบยาง S2 นะเคาะไปเคาะมาได้เรื่องเลยทีเดียว S2 สีส้มทองนะครับผม ปลาช่อน นี่ ไซส์สวยเลยทีเดียวตัวนี้ เก็บไหมโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผมโคลาชัย S2 สุดยอดมากครับ ตรงนี้ มานี่ดีกว่า ตรงนี้
เห็ด
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
ตายไหนแล้วตะกี้ ลองนี้ใช่ไหม
อืมใช่
โอ้หนูใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย เอ้ยใหญ่ด้วยตัวนี้หนู
โอ้โห
นี่ใครบอกว่าไม่มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ครับผม
ใหญ่หัว ใหญ่หัว ใหญ่หัว
ได้อยู่
ได้อยู่
ปลานามันยังไม่อ้วนเท่าไหร่ นี่ฮะ S2 นะครับผม นี่มันซัดเหยื่อซัด เล่นหมดเลยครับ นี่ สีส้มทองนะครับตัวนี้ สีส้มทอง โอเค โคลาชา S2 กัดรถคันนิดนึงนะฮะมันเป็น นาน้ำท่วมแล้วมีตอสั่งเยอะๆเนี่ยอย่าไปส่งนานนะครับ กัดปุ๊บเนี่ยถ้างัดสวนได้มั่นใจว่ากัดโดนนี่ก็งัดสวนได้เลยนะครับผม ติดแน่นอนครับโคลาชา S2 โอเคลุยต่อครับ